เดี๋ยวใหม่ ค่ะวันนี้นะคะชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะได้เข้าพื้นที่ของตำบลบ้านนานะคะซึ่งท่านนายกบัวลอยปานจันทร์นะคะมอบหมายให้กับท่านรองสายยันทรทรมาศนะคะ นายกรองนายกอบตบ้านนานะคะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะค่ะสวัสดีค่ะท่านรองสายยันคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะทางชมรมนักข่าวนะคะก็ผ่านเข้ามานะคะในพื้นที่ของตำบลบ้านนานะคะมีในช่วงนี้ภัยแล้งนะคะท่าน เอ่อรอง ขอท่านรองนะคะวันวันนี้นะคะทางชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะได้เข้ามาในพื้นที่นะคะซึ่งภัยแล้งในช่วงนี้นะคะทางอบตนะคะมีมาตรการเกี่ยวกับป้องกันและแก้ไขหรือช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ครับเอ่อการช่วยเหลือประชาชนภัยแล้ง ก็ มันก็ เวลานี้ถ้าพื้นที่ทำกินนะมันก็คือ เวลานี้แม่น้ำก็สูบน้ำไม่ได้แล้วล่ะน้ำไม่ทางแม่มอกไม่ได้ปล่อยมา เครื่องสูบน้ำเราก็มีอยู่เครื่องสูบน้ำไฟฟ้าก็จำกัด ก็ช่วงนี้ก็สูบไม่ได้ น้ำก็ต้องตอนนี้มีบ่อของ ก็ไอ ตามหมู่บ้านที่จะทำการเกษตรแต่ช่วงนี้ก็ทำการเกษตรแบบเป็น ทำนา ก็ยังใช้น้ำบ่ออยู่ครับ ส่วนทางอบตนี้ก็
ค่ะ
ช่วยเหลือถ้าเกิดมีกระแสไฟฟ้าที่ ช่วยบ่ออะไรโซลาร์เซลล์เนาะมีบ่อโซลาร์เซลล์อยู่ หมู่หก หลายบ่อที่ ที่ทาง กรมทัพมาเจาะให้ที่ของอบตนะครับ เรานี้ก็ต้องใช้น้ำบ่อที่แผงโซลาร์เซลล์ที่ทาง ราชการมาช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับหมอกควันเนี่ยคะท่าน มีมาตรการป้องกันยังไงที่ไม่ให้ประชาชนจุดไฟในช่วงนี้
อ๋อหมอกหมอกควันไอ้เกี่ยวกับเผาเศษ
ค่ะ
พืช ผลการเกษตรก็ช่วงนี้ก็ขอร้อง ทางกำนันให้ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่อง ที่หอกระจายข่าวเนาะทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันช่วยกันว่า มัน ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันรุนแรง ก็เลยช่วงนี้ยังไม่ได้เข้าหน้าฝนก็ยังช่วยประชาสัมพันธ์ไม่ให้จุดก่อนเนาะช่วย ช่วยทุกคนให้ผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ช่วยกันประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวทุกหมู่ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของประชาชนเคยเข้ามาติดต่อประสานงานเกี่ยวกับในเรื่องของภัยภัยแล้งที่เกี่ยวกับรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้างไหมคะ
ก็มีมีมีมาบ้างแต่มันก็ไม่เท่าไหร่เนาะช่วงนี้ก็คือว่าท่านทางทุกหมู่ก็มีบ่อปรับมีบ่อเจาะอยู่มีบ่อประปา มีบ่อไอ้บ่อบาดาล ที่จะทำการเกษตรอยู่ หลายแห่งนะที่หมู่หกมี อยู่ประมาณ สามสี่ แห่ง ก็รวมกันแบบ เจ็ดหลังคาไอ้เจ็ดเจ็ดหลังคาบ้านเจ็ดหลังคาเรือน ต่อบ่อหนึ่งเจ็ดหลังคาเรือนต่อบ่อหนึ่งและนี่ก็มีอยู่ที่หมู่หก ของท่านนายกก็มีหนึ่งบ่อครับ ที่ช่วยดูแลอยู่
ค่ะแล้วกิจกรรมร่วมกับประชาชนหรือที่ผ่านมานี้นะคะมี ร่วมกิจกรรมหรือในพื้นที่หรือมีการทำอะไรพิเศษนะคะนอกเหนือจากช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วอะค่ะ
ก็กิจกรรมช่วงนี้ก็หลังจากสงกรานต์ที่ ที่ได้จัดกันก็ ก็ใช้ งบส่วนตัวของนายกของท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านช่วยกันเนาะช่วยกันคนละเล็กละน้อยก็นำคนแก่มาอาบน้ำที่วัดศรีสำราญ ก็บรรลุ เป้าหมายไปด้วยดีที่เชิญท่านนายอำเภอศรีสำโรงเป็นประธานในการอาบน้ำผู้สูงอายุครับ
ค่ะ หลังจากนี้คือมาตรการของทางอบตนะคะมีมาตรการที่จะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในด้านไหนบ้างคะนอกจากเรื่องเอ่อแล้วลดน้ำภัยเรื่องภัยแล้งแล้วอะไรเนี่ยต่อไปเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็น ในด้านโครงสร้างพื้นฐานก็ ก็ใกล้จะเต็มแล้วแต่คนต่อไปก็คงจะเป็นในด้านคุณภาพชีวิตเนาะการเป็นอยู่ของประชาชน ก็ช่วงนี้ก็มีการ ทางงบของอบจ.มา ซ่อมแซมบ้านเรือนให้ประชาชนอยู่หลายหลังครับ เสร็จเมื่อปีแล้ว อบจ.มามอบไป ห้าหกหลังครับที่ตำบลบ้านนาครับ ที่โดยการสนับสนุนของท่านนายกมนูผู้ประเสริฐเนาะท่านก็ใจดีขอแล้วก็ขอเวลานี้กำลัง ได้งบมา ได้วัสดุมาแล้วแต่กำลังจะ ให้ช่วยพี่น้องชาวตำบลบ้านนานี้ช่วยกัน เป็นแรง เพราะไอ้ค่าแรงคงไม่มีเพราะว่ามีแต่งบประมาณค่าวัสดุก่อสร้างครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองนายกสายันทรมาศนะคะซึ่งเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนานะคะค่ะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ย